ภาพต่อเนื่องภาพเคลื่อนไหวภาพเฮ้ยคุณพี่ชอบเล่นกล้องคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืมทวิตเตอร์กรมโยธาไลท์รูมด้วยเหรอคะเนี่ยอุ้ยใช้แอปพลิเคชันเยอะจังเลยมานวดที่นี่บ่อยไหมครับพี่
บ่อยบ่อยแต่ว่านวดนวดเราไม่ได้แถมเลยนะที่เนี่ย
อื ม โอ้ พี่เคยนวดกะปิไหมคะ
<laughs> เคยหลายครั้งเลยอืม
นะคะ แล้วชอบไหมคะ
ก็โอเคนะเพลินเพลินดี
ชอบประมาณแบบไหนคะ
ชอบแบบนี้ค่ะ
นึก ไม่มึง
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้มึงใส่เสื้อขาดแล้วเหรอ
เอายอมรับนะตอนเซลล์ส่งรูปมาไม่คิดว่าขายขนาดนี้ ไม่ได้ไปดูไงอันนี้ไม่เดี๋ยวหาบูลลี่แบรนด์เขานะ
เออเออ
มันเป็นสไตล์
เออ
แต่แค่กูแค่ไม่ get
เออ
เอาไมค์ขึ้นไปเลยอีสัตว์เสียงไม่ชัด โห
ดูนมพี่ปะเนี่ย
เนี่ยมองอยู่ตรงนี้นมแบบนมใหญ่มากนะแต่รู้นะว่าไม่จริงอ่ะรู้นะมองจากตรงนี้เข้าไปเห็น
เออ
จริง
มึงรู้ได้ไงมึงเห็นมันแก้ผ้ามาแล้ว
ก็ใช่ไงคะ อีนี้
ถ้าไม่จริงกูทำใหญ่กว่านี้
มึงดูหัวนมมันดูหัวนม
ข้างในเป็นอะไรกรวด
ข้างในเป็นอะไรอยากรู้เหรอ
กรวด อีนี่ อีสัตว์เห็นหัวนมอีเหี้ย อีดอกไอ้เหี้ย ไอ้นี้
กูทำหน้าหน้าแต่ทำแต่หน้าอกเปล่ามาหารอยสีซัด
เคยเห็นรอยว่า
มันมีรอยแยกแต่มันไม่ใช่ตรงนี้
มึงแต่คนเนี้ยมี
ยังไง
OnlyFans
กูเนี่ยยอม
มีแฟนคนเดียวเหรอ
OnlyFans คือเว็บไซต์ค่ะเว็บไซต์ที่คือเอารูปไปลงค่ะแล้วก็ต้องเสีย member ไปดูค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กูจะบอกให้ว่าคนทำ OnlyFans บางคนเดือนหนึ่งนะเป็นล้านค่า
เออเป็นล้าน
แล้วมันได้จากไหนอะ
อีคนต้อง
นี่ สมมติอ่ะสมมติกูอธิบาย
โอนเหรอโอนเหรอ
อันนี้กูไม่รู้เรื่องนะอันนี้กูไม่อ่านกูอ่านมานะกูอ่านนะกูอ่านนะกูอ่านมากูอ่านมาคือมันก็เป็นเว็บไซต์ใช่ไหมสมมติว่ากูจะไปดูรูปมึงหนึ่งกูต้องเสีย
มัน Netflix มัน Netflix
member ราคาก็แล้วแต่เราความพอใจของเราเพราะ
เฉพาะรูปด้วยเหรอ
no จะได้ดูได้ทั้งหมดแต่ถ้าอยากดูบางรูปมึงต้องเสียเงินเข้าไปดูบางรูปอีกแล้วก็ในรูปนั้นมึงสามารถทิปได้อีกเพื่อจะแบบ direct คุยกันแล้วก็ส่งรูปพิเศษให้อีกและอีกอีก
อ๋อ
น้องเขาชื่อน้องยิ้ม
มาเลย นัดได้ไหม มาน้องสมายน้องสมายทำ OnlyFans ด้วย
ใช่ค่ะ
มันมันคืออย่างที่พี่โอ๊ตเล่าจริงไหมลูก
ใช่ค่ะ เป๊ะเลยค่ะ
พี่โอ๊ตนี่ไม่น่าจะอ่านจากจากแบบข้อมูล
พี่อ่านพี่อ่าน
คิดว่าน่าจะมาจากประสบการณ์ตรง
นี่
อ่ะแต่ถ้าชุดเนี้ยถ้าเป็น OnlyFans จะถ่ายยังไงปกติอ่ะถ้า
ได้ป่ะทับได้ได้ป่ะ
ไม่เดี๋ยว
อ๋อ
ถ้าถ่าย
เดี๋ยวไม่ต้องถามน้องก่อนว่าน้องเขาระดับไหนบางคือ OnlyFans บางบางคนอ่ะหมดเลยแหกหลีหูเลยก็มี
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเห
เออ
ค่ะ
รอ
เออ
มันแล้วแต่มันแล้วแต่แต่ละคนถูกไหม
จริงๆ แล้วแต่แล้วแต่ของของ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หนูแค่ไหนคะ
ใช่ ของหนูก็คือจะเป็นเอ่อบิกินี่คอสเพย์อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าคือเราจะไม่มีแบบนูดเปลือยอะไรอย่างนี้ไม่มี
อ๋อ
อ่า
นะคะใช่
อ่ะถ้า
ไม่
อ่า
ถ้าชุดนี้ลงอินสตาแกรมปกติจะถ่ายยังไง
ถ้าชุดนี้ก็มันก็ต้องแบบ
อ่ะเอาเอาเอาหมอนออกเอาหมอนออกเอาหมอนเอาหมอนออกแป๊บนึงพี่พี่โอ
ผ่า
คิวคิว
ถือหมอนแน่หน่อย
คิว
อ่ะอ่ะอ่ะสมมตินะ
สำลักเหรอมึงสำลักเหรอ
มันก็จะต้องแบบว่า
สมมติสมมติชุดนี้ลงอินสตาแกรมปกติ
แชมป์แชมป์
อ่ะ
ไม่นั่งตรงนู้นมัน
นี่มึงเป็นผู้บริหารนะ
ไม่ใช่ มันยังได้ดูกันเลย
มึงก็ให้เด็กๆมันดู
อันนี้ถ้าลงอินสตาแกรมปกติจะถ่ายไง
ก็อาจจะแบบนิดนึง
มี
อ่ะอันนี้ลงอินสตาแกรมอันนี้อ่ะอินสตาแกรม
อะไรอย่างนี้ ไม่ไม่อันเนี้ย OnlyFans ไอ จี หรือว่า Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะลงแบบปกติใส่ๆ
เออเออลงปกติ
อืม
ไปเที่ยวกรุบกริบอะไรอย่าง
ก็ให้เขาแบบ
เดี๋ยวโดน
งี้
เออมึงต้องมา
แบนเดี๋ยวโดนแบน
อ่า
ดูที่แบบพิเศษเฉพาะ
ไง
ใช่ก็คือเราก็โยกแบบรูปเซ็กซี่ไปลงใน OnlyFans อ่าประมาณ
ไง อ๋อ
ค่า sub เท่าไหร่ลูก
นั้น เดือนละพันค่ะประมาณ
เอาแล้วถ้าสมมติมีแฟนแล้วแฟนบอกว่าเราห่วงเธออะไม่ทำได้ไหม
ก็ได้ค่ะใช่ใช่ <laughs> ก็ต้องแบบว่าเออโอเคมี
ก็ต้องเลี้ยงกูได้ล่ะเออ ก็ต้องเลี้ยงกูได้อีดอก support เรา
มีมีงานอย่างอื่นทำไหมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมีรายได้จากทางอื่นไหมเพราะจริงๆรายได้จากตรงเนี้ยหนูทำมาได้แบบเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
รายได้ดีไหม
หนูได้ประมาณหกหมื่น เดือนแรกอะที่หนูทำใช่
ต่อเดือนใช่ป่ะ
ตอนนี้นอกจาก OnlyFans หนูประกอบอาชีพอะไรบ้าง
เปิดร้านนวดค่ะชื่อร้านดาราอโรมาค่ะอยู่แถวแถวแฟชั่นไอแลนด์จริงๆตอนนี้เป็นเออเป็นเซลล์เกี่ยวกับพวกแบบอุปกรณ์ไอทีด้วยซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์อะไรพวกนี้อะไรอย่างงี้
อุ้ยทำหลายอย่างแล้วเนี่ย
อ๋อแต่หนูไม่เคยเป็นพริตตี้มาก่อน
ไม่เคยค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนคือหนูถ่ายแบบลงพวกคับอี
ว้าว
อ่า
คือฮะอ๋อก็คือเหมือน
ฮะ คือโคตรเหี้ยเลยคือ แบบมันเป็นไง
มันติดแล้ว
อ๋อไม่ไม่ต่อก็เขาเรียกว่าเป็นนางแบบรับจ้างอ่ะถูกไหมถูกไหม
ใช่ค่ะเป็นแบบฟรีแลนซ์สมัยก่อนตอนแบบเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
หนูมีแฟนมาแล้วทั้งหมดกี่คน
สี่คนค่ะคือต้องเท้าความก่อนเมื่อก่อนหนูคบทอม
อ่า
ตอนสมัยแบบว่า
เด็กเรียน
เด็กๆมต้นไม่หญิงล้วนค่ะแต่เราคบรุ่นพี่ที่เขาเรียนหญิงล้วนจนแบบมาคบผู้ชายคนแรกอะตอนประมาณสิบเจ็ดคบมาประมาณสองปีกว่าเลิกกันเพราะว่าเขาเป็นคนขี้หึงมากมากแบบหนูไปเดินห้างกับแม่อะ
หญิงล้วนเหรอ อ่า อืม
หนูต้องโทรสายทิ้งไว้อะแล้วเขาก็จะฟังเราตลอดว่าว่าเราอะอยู่ไหนทำอะไรกับใคร
มึงก็จะว่าเหมือนโทรศัพท์อ่ะ
โทรค้างไว้
เราก็ฮัลโหล อย่าวางสายกูนะแล้วก็ถือไว้
เราเราเคยทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกระแวงหรือเปล่า
ไม่ไม่เคยไม่เคยรู้บ้านเรารู้อะไรอย่างงี้ก็คือหนูอ่ะมันได้จังหวะคือหนูเข้าเรียนมหาลัย
แล้วสุดท้ายเลิกกันเพราะว่า
อืม
ปีหนึ่งแล้วหนูต้องไปอยู่หอหนูก็เลยหนีเลยค่ะก็เลยแบบได้เลิกกัน
อืม อืม อันนั้นคือคนที่สองถูกไหม
อ่ะ
อ่ะคนแรก
ที่เป็นผู้ชายคนแรก
อ๋อคนอ๋อ คนที่เป็นทอมไม่นับคนที่สองล่ะ
คนที่สองเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยเนี่ยแหละค่ะก็คบกันได้ประมาณสองปีคนนี้เป็นเกมเมอร์
อือ อ๋อเหรอเห
ติดเกม
ติดเกม
รอ เป็นอาชีพ เป็นนักกีฬา e-sport หรือว่า
ไม่ค่ะ พยายามอยากจะไปเป็นอาชีพแต่ยังไม่
เออ
อ่า
ถึงขั้นเป็นอาชีพ
มันก็เลยเหมือนแบบโอ้อยู่แต่กับเกม
แล้วเลิกกันเพราะว่าเขาติดเกม
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราอะด้วยความเรายังเด็กอะพอเราเริ่มเบื่อตรงเนี้ยเราก็ไปเจออะไรที่มันแบบ เออน่าตื่นตาตื่นใจนู่นนี่เราก็มีไปคุยกับคนอื่นด้วย
หวือหวา อืม
แต่คือลึกๆอะ
อืม
based on อะมันมาจากการที่เราสองคนอะไม่คุยกัน
อืม
เวลาเราไม่พอใจอะไรกัน เราก็เก็บไว้ ไม่มีใครบอกเลิกกันก็คือแบบ
แต่สุดท้ายก็เลิกกันด้วยโอเคก็
ด้วยดีด้วยดีใช่
ก็เอาด้วยดีโอเคแล้วสรุปหนูไปคบกับคนที่คุยใหม่คนนั้นไหม
ไม่ค่ะ หนูก็แบบแค่คุยเฉย
อ่ะคนที่สาม
เป็นคนสิงคโปร์ค่ะ คบกันอะประมาณเดือนหนึ่งก็ไปไปมามาเจอกันทุกอาทิตย์ ซึ่งจริงๆอะเรารู้แหละว่าเขาอะมีลูกแล้วนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาอะไม่มี
เลิกกับเลิกกับภรรยาไป
เออ เลิกกับเมียแล้วนู่นนี่แต่มีลูกติดนะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบไม่ติดทีเนี้
อืม
เจอไมไลออนป่ะ
ยความ
เจอไหมเจอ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 สิงโตพ่นน้ำไหมลูก
ใช่ใช่ใช่เจอ เจอเจอค่ะพ่นน้ำเลย
แล้ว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  พอเจอสิงโตพ่นน้ำแล้วเราเป็นอย่างนี้ป่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นท่าแบบ signature ค่ะ
เออ
ทีนี้มันมีจุด peak ก็คือครั้งสุดท้ายที่เจอกันอะหนูบินไปหาเขาที่สิงคโปร์จนวันนั้นอะวันกลับแล้ว
อืม
เขาก็ไป check out ล็อบบี้หนูก็ยืนรอ สักพักหนึ่งมีผู้หญิงเดินเข้ามาหาหนู
อืม
อืม
ไปผู้หญิงคนนั้นค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามา
มึงมึงมึงเป็นเดี๋ยวเข้ามา
แล้วก็พูดกับหนูประมาณว่า
ไปเที่ยวเมอร์ไลออนไหม
พูดกับหนูประมาณว่ามาเที่ยวกับผัวฉันอะมีความสุขมากไหม
พูดเป็นภาษาอังกฤษ
โอ
อ่
ไปพูดเป็น
้
าอ่า
ภาษาอังกฤษไป
You and a เที่ยว with ผัว I uh, happy ไหม
หนูขอโทษก่อนเลย ซึ่งหนูก็ไม่รู้ไง หนูก็ขอโทษเขา แล้วหนูก็บอกว่าแบบหนูไม่รู้ เสร็จปุ๊บผู้ชายอ่ะก็เดินมาลากผู้หญิงอ่ะ
โอ้โหไม่เหวอแดกเหรอวะ
ออกไป หนูก็ตั้งสติแล้วก็เรียกแท็กซี่ แล้วก็ไปสนามบินด้วยตัวเอง จนมาเจออีกคนนึง คนนี้ก็คือเป็นสายเปย์
อืม
ให้ทายดีกว่าว่าเขาให้เงินใช้เดือนเท่าไหร่
หนึ่งแสน
ผู้ชาย
มากกว่านั้นค่ะ
เฮ้ย
ว้ายสาม
สองก็พอ
เอาจริงๆอ่ะจะพูดว่า unlimited อ่ะมันก็พูดได้เพราะว่าขออะไรเมื่อไหร่อ่ะก็จะได้ตลอดคุยสามเดือนอ่ะหนูได้รถเบนซ์มาคันหนึ่ง
อืม เป็นชื่อหนูเลยเหรอ
เป็นชื่อหนู
อีเหี้ย
เดือนหนึ่งเจอเขากี่ครั้งคะ
มากสุดก็สองครั้ง
เพราะเขาอยู่ต่างจังหวัด
ใช่เขาทำงานอยู่แบบต่างจังหวัดเป็นหลัก ทีเนี้ยคือเหมือนประเด็นอ่ะหนูก็ไปเจอคนคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ แล้วทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบอยู่เขาแล้ว happy จังเลย ได้คุยกันมัน happy เนาะอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะหนูเจอเขาแค่เดือนละสองครั้งแต่เจอคนนี้บ่อยๆก็เลยก็มีวันไหว
ใช่แต่ ก็ก็อ่า เราก็เหมือนมานั่งทบทวนตัวเองว่าแบบความสุขของเราอ่ะมันไม่ใช่แค่เงินหรือว่าความสุขสบายทางสิ่งของตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันยัง
อืม
อืม
มีตรงอื่นอีกนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเขาอ่ะไม่ได้เรียกร้องเอาอะไรคืนจากหนู แต่ว่าหนูรู้สึกไม่ดีอ่ะถ้าหนูต้องไปเอาของของเขามาโดยที่แบบเราไปคุยเทใจให้คนอื่นอะไรเงี้ยหนูก็เลยคืนรถเขา
อ่ะรู้สึกผิด อืม อืม อ่า
อืม
ให้ทายว่าคบกับผู้ชายคนใหม่กี่เดือน
คือ คบมาประมาณสี่ห้าหกเดือนประมาณเนี้ยค่ะ จริงๆอ่ะเขาดีมาตลอดเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดจนวันหนึ่งอ่ะเขาเริ่มเปลี่ยนไป
อืม อืม
คนคบกันเนี่ยคุยกันเป็นแฟนกันคุยกันตลอด คือห่างกันแบบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงมันยังพอเข้าใจได้ แต่อันเนี้ยมันตอบแค่แบบเช้าแล้วก็มาเย็นเลย คือมันห่างหายไปเลยซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่วันเดียว
เขาไปเขาไปทำอะไรอ่ะไปทำงานเหรอ
เราอ่ะรู้สึกว่าเหมือนเราแบบเฮ้ยทำไมเหมือนไม่แคร์เราเหมือนเดิมเหมือนไม่ใส่ใจเราเหมือนเดิม
อืม อืม
อืมอืม
เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้คือคนล่าสุดถูกไหม
ใช่คนล่าสุด
อือหืออือหืออือหือ
อืมแบบ
เขาไม่แคร์เราเลยเหรอ
โอ้ยเฮียเอ้ย
โถ่ ไอ้เหี้ย
อ่ะคุณผู้ชมสิ่งที่ซานิอ่านเมื่อกี้นะคือบรรทัดแรก ซึ่งถามว่าใช่เวลาเข้าลูกค้าปะ ให้มันจบเรื่องนี้ก่อนแล้วสุดท้ายแล้วเลิกกันวันที่เลิกกันเราบอกเขาว่าอะไร
หนูบอกว่าเออเราแบบไม่โอเคแล้วอะเราไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราไม่ชอบ
อืม อืม
feel แบบนี้เลิกกันเถอะผู้ชายตอบกลับมาว่าถ้าเธอคิดอย่างนั้นอะเราก็โอเค
อุ้ยเขาไม่แคร์เราเลยเหรอ
ยังไงนะยังไงนะยังไงนะ
เขาไม่แคร์เราเลยเหรอ
ค่ะ
แคร์แบบไหนนะแบบนี้ปะ สวยขนาดนี้ไม่แคร์ไม่เป็นไรจะบอกว่าอันนี้แคร์มากเพราะว่าพี่นี้ใช้ประจำค่ะอันนี้คือ Klairs Triple C Skin Booster Treatment Pad คือจะบอกว่าเป็นเซรั่มแบบแผ่นและเขามีสองด้านนะฝั่งหนึ่งมันจะเป็นสครับส่วนอีกด้านหนึ่งเขาเป็นบำรุงอ่่าเป็น
อ่า เฮ้ย อา two in one
two in one สะดวกมาก
ไม่อันนี้อันนี้เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของ เอส แอล ซี นะสยามเลเซอร์คลินิกนะแล้วก็
กูเอานะ
ช่วงเนี้ยกูอ่ะไม่ได้ไปคลินิกเลยฉะนั้นเนี่ยตัวช่วยที่สำคัญคือเหมือนเราได้ทำทรีทเมนต์เองที่บ้าน
ใครที่มีสิวอุดตันหรือว่าสิวเซียนเนี่ยนะคะอย่างของพี่โอ๊ตอย่างนี้นะคะล้างหน้าเสร็จนะเราใช้ด้านนี้ก่อนที่เป็นไมโครไฟเบอร์ตัวนี้พี่โอ๊ตเห็นไหมมันจะมีความรู้สึกแบบว่าตรงจมูกอ่ะผู้ชายจะชอบแบบว่ามีแถวแถวนี้เยอะไมโครไฟเบอร์เนี่ยจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วส่วนอีกด้านพอพี่โอ๊ตใช้แบบด้านนี้เสร็จปุ๊บ
อืม เออเออ เสร็จแล้ว
มาใช้ด้านนี้อีกด้านเนี่ยจะเป็นด้านเซรั่มฉ่ำๆบำรุงด้วยสารสกัดวิตามินซี
อืม อืม
ทำให้ผิวพี่โอ๊ตเนี่ยนะคะเนียนรอยดำเนี่ยแลดูจางลงเวลาเช็ดนี่ให้เช็ดขึ้นนะคะให้เช็ดขึ้น
ไหนดูดิ
กระจ่างใสกี่วัน
ในเจ็ดวันเจ็ดวันรู้เรื่องจริงและที่สำคัญจะบอกว่าแผ่นชุ่มมากพี่โอ๊ตเห็นปะใช้หน้าแล้วยังใช้ที่คอได้อีกนี่ปาดขึ้นไป
แม่ ใช่ที่ถ้าคอแล้วใช่ที่
เวลา
โทษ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 
ไม่ติดไม่ติดเพราะว่าจะกระจ่างใสภายในเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นนะคะผิวตรงไหนด้านๆใช้ได้หมดศอกก็ใช้ได้เข่าก็ใช้ได้ตรงก้นอย่างเงี้ยผู้หญิงอ่ะบางทีแบบนั่งนานๆนั่งพื้นไม้อะไรเงี้ยถ้าแบบด้านหรือว่ามีความมีรอยดำใช้ได้หมดเออ
คือสิ่งที่กูชอบเลยคือมันมีซิปล็อก
ใช่
อืม
มันพกพาได้เนอะ
ผู้ชายอย่างกูเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดอะ
อืม
อะอย่างเงี้ยโอเค
เพราะฉะนั้นหาซื้อง่ายมากนะคะง่ายๆเลยพี่โอ๊ตสมมุติว่าลืมลืมพกไปไปซื้อได้เลยเดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะตามสาขาใหญ่ๆทั่วประเทศเลยราคาถูกมากจะบอกว่าซองละแค่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นและแฮชแท็กนะคะที่เราสามารถเข้าไปดูนะเผื่อใครแบบอยากรู้รายละเอียดนู่นนี่เข้าไปดูได้ค่ะแฮชแท็กแคลร์เธอไงในเซเว่นเน่เออแคลร์
อืม
Triple C Skin Booster Treatment Pad เนี่ยนะคะผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยนแล้วก็บำรุงผิวในแผ่นเดียวผิวกระจ่างใสเคลียร์สิวสิวอุดตันและรอยดำภายในเจ็ดวันจ้า
ค่ะ
แล้วก็โสดมากี่เดือนกี่ปี
ประมาณหกเดือน
มีคนมาจีบมีคนมาแอลมีคนมา
กี่คน
ถ้าช่วงช่วงนี้ก็ก็เยอะอยู่ค่ะ
แล้วที่คุย
และมีดารา
กูรู้
อีกแล้วเหรอ
ดารามีคนเดียว
เออจริงๆอ่ะคนอ่ะเข้ามาเยอะแต่ว่าหนูอ่ะจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนิดนึงไม่ค่อยชอบคุยกับใครถ้าเรา
อืม
ไม่รู้จัก
แบบว่า สกรีนแล้วแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ไม่ได้ไปต่อ
อืม
เราก็ไม่ตอบเลยแบบ
แล้วดาราคนนั้นหนูตอบปะ
ไม่ตอบค่ะเพราะว่าช่วงนั้นเขา
อ่านไหมอ่านไหม
อ่านอ่านอ่านแต่ไม่ตอบ
อยากได้อะไรก่อนข้อดีข้อเสียหรือสเปคก่อน
สเปค
อ่ะสเปคก่อนมา
โตกว่าค่ะ
ค่ะประมาณเท่าไหร่ได้ลูก
สามสิบอัพใช่
แต่หน้าตาล่ะ
เด็กกว่าได้ไหม
ไม่เคยคบเด็กกว่าเลย
โอเคอ่ะโตกว่า
ใช่ถ้าแบบสเปคนะคะสูงขาวตี๋อะไรแบบ
อืม
เนียบ
นี้อ่าเหมือน feel แบบพระเอก
เนียบเนียบ บูติกบูติกหน่อย
ซีรีส์เกาหลี
อ่า
แต่งตัวเนียบเนียบอะไรอย่าง
ใส่สูท
จุงกี้
นี้ชอบคนที่แบบพอเราคุยด้วยแล้วเขาฉลาดแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
คืออย่างนี้กูมองว่าเขาอะทำธุรกิจฉะนั้นเนี่ยคนที่จะคุยกับเขาเนี่ยจะต้องอมีมุมมองหรือมีอะไรที่สามารถสมมติเขาจะ
ช่วยเขาได้
ใช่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 
ปรึกษา เขาจะเขาจะให้คำปรึกษาได้
คืออย่างนั้นหนูหนูจะ feel แบบว่าโอ้โหอยากคุยด้วยทุกวันเลยอะ
อืม
คือแนะนำเราสอนเรานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบชอบคุย
อืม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 
<laughs> อ๋อ
อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
อ๋อ
ไม่ติดเลยค่ะถ้าเกิดแบบว่าพี่แบบแนะนำหนูได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
พี่
พี่มึงต้องไปแนะนำชั้นสาม
พี่เชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสาเลยลูก
คือจริงๆจะเป็นแบบพนักงานออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าโอเค
มันก็ต้องมีเวลาไง
ต้องมีเวลาให้นิดนึงอะไรเงี้ยหนูว่าเป็นคนชอบเที่ยว
หนูชอบภูเขาหรือชอบทะเลมากกว่าคะ
ได้
ชอบทะเลมากกว่า
โอ้โห
โอ้ยไม่ชอบเขาเหรอ
ชะอำชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ว้าว ว้าว บางคนอาจจะไม่ชอบเปิดเตียน
หัวหินไหม
ไปบ่อยมากเลยค่ะชอบมากเลยค่ะ
ไปบ่อย อยากถึงหัวหินไหม
อยากค่ะ
อ่ะข้อดีข้อเสีย
เออข้อดีข้อเสียสวยข้อดีสวย
โอ้โห
ขยัน
ไอ้เหี้ยก่อนก็สวยคือผิวดีมากค่ะ
จริง ใช่
เหมาะกับลูกค้าไทยอินวันนี้มากค่ะ
ไม่ได้มองผิวค่ะมองนมหนึ่งค่ะ
มึงเชื่อป่ะกูเป็นคนเฉยๆกับนม
จริง
กูไม่ได้เป็นคนแบบ
อีโอนไม่แคร์ซี่นมนะจริงๆอี
กูชอบผู้หญิงก้นสวยมากกว่า
อีนมไม่ ไปทะเลาะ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 ไป
ที่มองอ่ะไม่ได้ชอบนะสมเพศ ทำทำไม ข้อดีข้อเสียเราเป็นยังไงนะ ข้อดีข้อเสียเป็นไงลูก
ไม่เจ้าชู้เจ้าโปรเจกต์แล้วก็รักเดียวใจเดียว
เจ้าโปรเจกต์หมายถึงว่าแบบคิดงานอยู่ตลอดเวลา
หนูหนูเป็นคนแบบว่าชอบคุยเรื่องงานอะค่ะ
อืม
ข้อดีอะหนูไม่ห่วงไม่หึงทำอะไรก็บอกเฉยๆ
เขาชอบกีฬาชอบถ่ายแท็กซี่
เช่นอะไรกีฬา
กีฬาชอบอะไรคะ
ขี่เจ็ตสกี
โอ้โห้
โอ
ใช่หนูชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยไปขี่แบบ เอ ที วี คือ adventure ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยขี่เอบีซีไหมลูก เซิร์ฟสเก็ตได้ไหมคะ
เล่นค่ะ
อุ้ย
เขาชอบเขาชอบกีฬา outdoor
ใช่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 
ต่อต่อลูก
เอาดอเหรอ
outdoor ชอบ outdoor
outdoor
เฮ้ย
ใช่
เคยกลางแจ้งไหมกลางแจ้งไหมเคยพูดได้พูดได้เคยกลางแจ้งไหมลูก
พูดได้เหรอคะ ก็ก็มีบ้างก็มีบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ต่อต่อต่อข้อดีไง
มึงคิดว่าเขาให้คะแนนแซกตัวเองเท่าไหร่
อ่ะ
อะไรแท็กอะไรแท็ก
คะแนนคะแนนแซกเหรอ แต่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 เซ็กตัวเองสิบคะแนนเต็มหนูให้เท่าไหร่คะ
เอ่อให้ยืนพื้นแค่แปดก่อนแล้วกันค่ะ
โอ้ยถ่อมตัว
เฮ้ยไม่ใช่มึงให้เก้า
ถ่อมตัวถ่อมตัวถ่อมตัวค่ะ
เอาเหรอหนูให้เก้าเหรอ
เพราะมึงมีชุดเซ็กซี่ขยี้จุดติ้งค่ะ
อ๋อ
ไอ้เฮียหนูมีชุดอะไรบ้างคะ
คือหนูก็มีชุดนอนไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยจะชอบ
ว้ายชุดนอนไม่นอน
คอน
ว้ายเหี้ยขอบตาไม่ดำหมดเหรอ
คอนเพ
มีนอกจากชุดที่นอนไหมคะคอสเพลย์อะไร
ค่ะ
คอนเพ
อย่างเงี้ยมี
คอสเพลย์ก็คือ
มี
maid อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ว้ายเหม็นว้ายชุดที่หนูคิดว่าเจ๋งที่สุดคอสเพลย์โอ้กูชอบชุดนี้มากอย่างนี้
เซเลมูน
<laughs> ไม่ก็แบบชุดแบบเสือสาวอะไรอย่างนี้
ข้อเสียลูก
โลกส่วนตัวสูงค่ะเราก็จะมี space ของเราอะไรเงี้ยบางที
ไม่คุยกับคนง่ายๆ
ใช่อาจจะเข้าหายากนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าถ้าแบบเรา
ต้องเล้าลมก่อน
เขาบอกเขาจริงจังเกินไป
ก็ ใช่ก็จะเป็นคนแบบจริงจัง
จริงใจ อ๋อเหมือนเหมือนที่หนูบอกว่าถ้าคบแล้วหนูก็อยากคิดไปถึงเรื่องอนาคตเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะถึงแบบแต่งงานถึงขั้นอะไรอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
เขาไม่ชอบความลำบากนะ
คือหมายถึงว่าหนูไม่ชอบไปเที่ยวแบบเดินเขาลุยป่าอะไรขนาดนั้นอ่ะใช
ถ้าสมมติว่าจะให้ไป่เที่ยวแบบลำบากแบบ backpack เงี้ยไม่ชอบ
สมสมมติเออคน
ไปแคมป์อะไรเงี้ยไม่เอา
จะ ไปแคมป์อ่าคือถ้าไปกางเต็นท์เนี่ยเต็นท์ต้องมีแอร์อะ
อยากเที่ยวสบาย
ไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย
แต่ว่าบางทีมันขึ้นพวกภูทับเบิกอะไรเงี้ยมันเย็นนะลูกนะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องเปิดแอร์นะ
อ๋อ
ทำไมไม่รู้
แต่ว่าอย่าเปิดไฟในเต็นท์เท่านั้นเอง
ทำไม
เดี๋ยวมันเป็นเงา
เห็นเงาหรอก
ไม่นางบอกว่าอยากเที่ยวต้องได้เที่ยว
ใช่แต่หนูจะแบบงอแงเรื่องแบบเรื่องเที่ยวเนี่ยเดือนนึงต้องแบบขั้นต่ำเลยก็ต้องพาหนูไปที่นึงอะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้
อย่างเช่นอะไรฮะ
หัวหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชะอำไหมชะ
ชะอำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปได้ทุกวันลูกเดี๋ยวว่าแต่เดือนนึงเลย รักสบายไหมลูก
รักค่ะรัก
อ่าแล้วมีข้อเสียอาจจะเป็นรักสบาย
อันนี้เอาเป็นข้อเสียแหละอ่ารักสบายรักสบาย
สบายรักสบายเที่ยว
เจ้าชู้ไหมลูกเจ้าชู้ไหมข้อเสียเจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้ไหมถ้าโสดอะเจ้าชู้
อ่า
แต่ถ้าแบบมีแฟนก็คือหยุดเลย
ผู้ชายได้ผู้หญิงติดไหม
ก็ตั้งแต่เลิกคบทอมมาก็ไม่ค่อยได้แบบรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยกับผู้หญิง
อืม
ใช่ก็จะ
จะรู้สึกได้ไหม
<laughs> ก็ไม่ไม่รู้
นี่
กูก็ถามเผื่อคนอื่น
เฮ้ย
ก็อาจจะค่ะอาจจะ
เฮ้ย อย่าลืมกูนะ
ได้
ก็ไม่ไม่ปิดไม่ปิด
มึงอะไร
ไม่ปิดกั้น
ไม่ปิดการใช่ค่ะ
โอ้
ถ้าคุยแล้วมันแบบ
พร้อมพร้อมกันเนี่ยสามคนก็ได้ลูก
ก็ก็
หมายถึงว่าไปเที่ยวพร้อมกันเงี้ยได้ใช่ไหมลูก
ได้ค่ะอบอุ่นดีค่ะ
โอ้ย
เนอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวถ้าอยากจะเจอ
ก็หนูเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนค่ะ
ค่ะ
อ่าไม่กลางคืน
แต่ว่าไปได้เจอได้ตามแบบร้านอาหารหนูชอบหนูชอบกิน
ครับ เออ
อ่าโซนไหนครับที่หนูไป
ใช่ ไปทุกโซนเลยค่ะเพราะว่าหนูเน้นเป็นแบบ
คอมมอน
fine dining
อ่
โอมากาเสะอะไรอย่างเงี้
ตอนตอน
า
ยคือแบบ
นี้ที่พักหนูอยู่แถวไหนแบบที่แบบ
อยู่อยู่รามอินทราค่ะ
โอเคก็น่าจะได้เจอ
ถ้าถ้าเป็นห้างเราก็จะไปเดินอีทวิว
ไอจีทักไปหนูตอบไหมคะ
เออไม่รับปากค่ะอย่างที่บอกว่าแบบ
อ่า
แต่ทักมาก่อน
ดีเอ็ม มาก่อนดีเอ็มมาก่อนดีเอ็ม
แต่แต่ดีเอ็มมาก่อนใช่ทักมาก่อน
มาก่อน OnlyFans มันมี ดี เอ็ม ไหม
มีค่ะมีมีมี
หนูตอบไหม
ตอบค่ะ
อ่ะไอสัตว์
อ่าตอบค่ะก็ต้องไปทางนั้น
ภูมิโพยซับก่อนนะ
แต่ว่า
ท้าย ก็อวยพรน้องหน่อย
อ่ะหนู
Happy birthday จ้ะ ไม่ขอให้เขาเจอคนดีๆตามตรงสเปคเขา
คือ เออ เออ
ให้มีแฟนที่แบบปรึกษากันได้มีแบบอนาคตร่วมกันเพราะว่าเขาจะจริงจังแล้วนะเออเขาไม่ได้คบเล่นคุยเล่น
เออ
ฝากทุกอย่างให้เลยค่ะเอา OnlyFans ก่อน OnlyFans หนูชื่ออะไรคะ
เอ่อจัสมายค่ะ ก็ติดตามได้ทางแบบ ไอ จี นะคะอ่าจัสมายเหมือนกันค่ะ
ชื่ออะไรคะ ทัศมายค่ะ
แล้วก็ Facebook ชื่อกัลยาแซงโงเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ฝาก
อืม ร้านนวดร้านนวด
ฝากร้านนวดนะคะ อยู่แถวแถวเอ่อแฟชั่นไอแลนด์นะคะพญาสุเรนค่ะเปิด
ชื่อร้านอะไรอะลูก
ดาราอโรมาค่ะ
ดารา
อ่าค่ะถ้าใครอยากเจอก็แบบแวะเข้ามานวดบ่อยๆ มีที่พญาสุเรนหนึ่งแล้วก็มีนาคนิวาสค่ะ
หน้านี้ว่าอู้จากบ้านเก่าพี่
ใช่
แต่ว่าชื่อร้านเดียวกันใช่
เอง
คนละร้านคนละชื่อเป็นดาวอโรมากับดาราอโรมาใช่ค่ะ
ไหมคะ อ๋อ
โอเค
อ่ะ
วันนี้เราก็ทำพิธีนะคะกราบไหว้
ฮาราคิรี ฮาราคิรีตัวเอง ปิดรายการหนูหนูปิดรายการให้พี่หน่อยเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอกบทให้เจอกันใหม่
โอเคโอเค
อีพี หน้านะคะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะ
ไม่ต้องไป follow พี่ซานินะคะ
ไม่ต้องไป follow พี่ซานีนะคะ
เพราะว่าเขางานเยอะแล้วค่ะ
เพราะว่าเขางานเยอะแล้วค่ะ
ถ้าชอบหนู
ถ้าชอบหนู
ติดตามรายการด้วยนะคะ
ติดตามรายการนี้ด้วยนะคะ
จีบหนูหน่อยเนี่ย
ถ้ารักหนูถ้ารักหนู
ถ้ารักหนู
follow พี่ซานิเหมือนเดิมค่ะ
follow พี่ซานีเหมือนเดิมค่ะ
เยี่ยมมากลูก
ฝากกดไลค์พี่ซานินะคะ
ฝากกดไลค์พี่ซานีนะคะ
อย่ากดทีเดียวนะคะ
อย่ากดทีเดียวนะคะ
กดสองทีค่ะ
กดสองที dislike ไอ้สัตว์
จีบหนูหน่อย หนูอ่อยไม่เป็นค่ะ
เซ็กซี่จนเสื้อ
ตบขาทำไมมึงตบขาทำไม
เซ็กซี่จนเสื้อขาดเลยอ่ะ